เนื้อเนี่ยร้องยากมากจำยากมากผมก็ร้องไม่ค่อยได้นะฮะใครที่ร้องได้ลองร้องตามดูนะผมว่ามันเป็นอะไรที่ร้องยากมากเลยนะช่วงนี้ อ่ะ Party Box สามร้อยนะฮะกับเพลง เนื้อร้องยากมากนะฮะ เบสระดับ ศูนย์นะฮะเบสระดับศูนย์ volume ระดับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ เบสระดับศูนย์ volume ระดับห้าสิบห้าไฟโชว์ระดับหนึ่งเอ้ยไฟโชว์แบบที่หนึ่งเอาไปไฟโชว์แบบที่สอง
มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภาเมถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
ร้องไม่ได้ฮะ ผมร้องไม่ได้
พอถึงธันวาเรมกาก็กลับมามกรา
แอดมินจี้จี้ครับ